Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วย วันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคย เอาละฮะวันนี้นะฮะพี่ก็มีสาระดีๆอีกแล้วนะฮะภายในเกม Free Fire วันนี้นะฮะพี่จะมาสอนเทคนิคเติมเกม Free Fire ยังไงให้คุ้มนะฮะ ก่อนเออก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย มาเดี๋ยวพี่จะเข้าเรื่องเลยนะฮะ ก็ถ้าเราเติมเพชรในเกม Free Fire นะฮะโดยตรงนะ ห้าสิบ บาทหรือ สามสิบห้า บาทเราจะได้ หนึ่งร้อย เพชร แต่ถ้าไปเติมแบบที่พี่กำลังจะสอนนี้นะฮะ ห้าสิบ บาทนะ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะคุ้มกว่าเติมในเกมแน่นอนเลยนะ ย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไปสอนแบบว่าครบเซตเลยนะแบบสามารถพร้อมเติมได้ทันทีนะฮะ เด็กอายุ สิบ ขวบ สิบห้า นะฮะทำได้นะฮะ ถ้าทำตามคลิปพี่นี้นะ โอเคนะฮะ เราจะไม่ได้เติมในเกมนะฮะ เราจะไปเป็นแบบเทคนิคของพี่เดฟนะ เติมเพชรในเกม Free Fire ยังไงให้คุ้มนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับน้องๆตอนนี้นะฮะ พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เว็บเติมเกม Free Fire นะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ พี่ไม่ได้สปอนเซอร์จากเว็บนี้นะ พี่จะมาสอนเทคนิคเติมเพชรยังไงให้คุ้มนะสำหรับน้องๆในช่องพี่เดฟทีวีเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาเติมเว็บนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปนะฮะ โอเคมา เข้าเว็บนี้มานะฮะ ให้ทำการจิ้มไปตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ให้ทำการสมัครก่อนนะฮะ ถ้าถ้าสมัครแล้วก็น่าจะน่าแบบว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ สมัครง่ายนะฮะ เชื่อมต่อ Facebook เท่านั้นเองนะฮะ ก็เราก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ อย่างที่สองคือเราต้องเติมเครดิตเข้าก่อนนะฮะ เข้าใน ไอ ดี ของเรานะ ในเว็บนี้นะฮะ การเติมเครดิตเติมเงินง่ายมาก แค่กดเติมเงินนะฮะ อ้อมาดูกันช่องช่องทางชำระเงินกันดีกว่า ช่องทางการชำระเงินก็จะมีแบบว่าผ่านบัตร True Money นะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าปิดปรับปรุงอยู่ อีกช่องทางหนึ่งคือระบบเติมเงิน แบบว่าเข้าแบบว่าชำระเงินด้วยแอป True Wallet นะฮะ แบบอัตโนมัติ สถานะก็คือปกติ เอ่อระบบเติมเงินผ่านธนาคารอัตโนมัติปิดปรับปรุงนะฮะ เติมหลักๆเลย เติมผ่านช่องทาง True Wallet ได้แน่นอนปาจิ้มเข้าไป อ้าว หลังจากนั้นนะ ให้ทำการก็คือจำหมายเลขหรือ ไอ ดี แอป True Wallet ของทางเว็บนี้ไว้นะฮะ เพื่อที่จะชำระเงินหรือโอนเงินเข้าในกระเป๋าของเรานะฮะ จดไว้ก็ได้นะฮะ จดไว้ถ้าเราจำไม่ได้นะ ดูแคปไว้ก็ได้นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะ จำไว้นะฮะ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยไปเข้าในแอป True Wallet กันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับน้องๆตอนนี้นะฮะพี่อยู่ในแอป True Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่พร้อมที่จะบอกว่าเติมเงินเข้าเครดิตกระเป๋าเครดิตในเว็บของพี่แล้วนะฮะ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเติมเงินเข้าในแอป True Wallet ห้าสิบบาทแล้ว เดี๋ยวพี่จะทำการโอนเงินไปให้เขาเลยนะ เพื่อที่เราจะเอาเงินเข้ากระเป๋าของเรา เดี๋ยวใส่เบอร์เลยนะฮะ เบอร์ที่เราจดไว้ตะกี้นะฮะ ที่พี่ขึ้นหน้าจอให้ดูเข้าไปเข้าไปให้ดู โอเค เก้า หกแปดแปดโอเค อ่ะโอนเงินนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องจดหมายเลขอ้างอิงไว้นะฮะ เดี๋ยวจดไว้แป๊บ
Two thousand years later.
โอเคครับน้องๆ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเติมแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะใส่เลขหมายเลขอ้างอิงกันก่อนเลยนะฮะ โอเค ใส่ก่อนเลยแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องใส่ตามพี่นะ มันใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเค กดยืนยัน โอเค ทำรายการสำเร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าตอนนี้กระเป๋าเครดิตเราเข้าแล้วนะฮะ ห้าสิบบาทนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเติมเกม Free Fire กันเลยนะ กดไปที่เติมเกมออนไลน์นะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าเติมเพชร Free Fire หรือว่าเติมเกม อาร์ โอ วี หรือว่าเติม พับ จี Mobile หรือว่าอะไรอีกมากมายเลยนะฮะ เอาเลยวันนี้เราก็จะมาเติมเกม Free Fire นะฮะ ห้าสิบบาทเราจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะฮะ นี่นะฮะ ระยะเวลาในการเติมเกม Free Fire ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงคืนนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ พี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ จากเว็บนี้นะฮะ พี่มาสอนน้องๆภายในช่อง PDAVETV เท่านั้นนะฮะ หรือว่าถ้าอยากมีสปอนเซอร์เข้าสามารถติดต่อได้ที่ใต้คลิปเลย โอเค เดี๋ยวเราเติมเลยนะฮะ เราเลือก ห้าสิบบาทแล้วใช่ไหมฮะ เราห้าสิบบาทเราก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร ถ้าเติมในมือถือให้เราทำตามพี่เลย ก็คือเลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไปให้สุดเลยนะฮะ อ่า อยู่ข้างล่างนี้นะฮะ ยอดที่ต้องชำระ ห้าสิบ บาท ห้าสิบบาทนะฮะ ก็คือ ห้าสิบ เครดิตนั่นเองนะฮะ จากนั้นนะฮะ ให้เราทำการใส่ ไอ ดี ในเกมของเรานะฮะ ใส่ไปเลยนะฮะ ถ้าน้องๆจำได้นะ หรือไม่จำไม่ได้ก็ไปคัดลอกในเกมเอานะฮะ โอเคนะฮะ ก็ใส่ ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกดยืนยันนะ เรียบร้อยนะฮะ เราเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพชรก็น่าจะเข้าตัวแล้วล่ะ ให้เราเข้าไปในเกมดูอีกครั้งนะ เดี๋ยวพี่เราจะลองเข้าไปดูนะฮะว่าเพชรพี่เข้าหรือเปล่านะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะฮะ โอเคครับน้องๆตอนนี้นะก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ได้ ของแร่สุดพิเศษนะฮะ ถ้าเราถ้าเราเติม เพชรนะฮะในเกม Free Fire นะ เราก็จะได้ของฟรีนะในช่วงนี้นะฮะ อ่ากดใช้งานเลยนะฮะ ได้กระเป๋าฟรีแล้วล่ะ เราเติมเพชร ดูก่อนดีว่าเพชรเข้าหรือยัง ว้าว ตอนนี้ก็เข้าแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร เพราะว่าในตัวพี่มีมีติดอยู่ประมาณติดตัวอยู่ประมาณหนึ่งเพชรนั่นเองนะฮะ โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลย ดูดิมีของอะไรให้เราซื้อกันบ้างนะ เดี๋ยวว่า อันนี้ไม่ใช่ ซื้ออะไรดีวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยอ่ะ มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อู้ขาดอีกอันเดียว อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะฮะ โอ้โห น่าได้อยู่เนี่ย มีไหน โอ้โห ท่าทาง กางเกง เจ้าหมาน้อย โอ้ โอ้ สุดจัดประหลัดบอกเลย อุ้ย กางเกงเท่อยู่ สกินปืนเหรอ กล่อง กล่องสุ่มสกินปืน ลูกซอง สิบกล่อง เอาอะไรดีวะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ลูกซองไฟ โอ้โห ลูกซอง น่าได้ น่าได้ ต้องจัดแล้วอ่ะ ลูกซอง อื้อหือ สุดสุด จัดไปวัยรุ่นขอให้ได้ถาวรแล้วกันนะ สาธุ อ่า ซื้อสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า ไหนวะ โอเคมาสิบกล่อง มากดดู เปิด เปิดทีละกล่อง โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มาคราวนี้เปิดทีเดียว ไม่ดีกว่าเอาทีละกล่องดีกว่าเปลือง สามวัน อ่ะ โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง เหลือเจ็ดกล่อง โอ้โหยี่สิบสี่มันเกลือเกินไป ยี่สิบสี่ สาธุ โอ้ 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 my god โอ้ ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเราไปดูดิว่าได้ของถาวรหรือเปล่า มันได้กี่วันไหมเนี่ย ก็เห็นอยู่คาตานะฮะได้ไม่ได้ถาวรเลย ไหนวะปืนอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมันย้ายด้วยว่ะโถเอ้ยเราก็เข้ามาดูงี้ โอเค เดี๋ยวมาดูลูกซองอันใหม่ เอาแสดงเลย เราได้มาทั้งหมดกี่วันไหมเนี่ย เออมันไม่ ไหนว่าดูยังไงว่าได้กี่วันก็ไม่รู้ช่างแม่งแล้วกัน เออ เท่อยู่เท่อยู่ มันทำมาใหม่มันไม่มีบอกอะว่าเออได้กี่วันนะฮะรวมทั้งหมด โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆในช่องพี่เดฟนะสอนเทคนิคในการเติมเพชร Free Fire แบบสุดคุ้มนะฮะเติมในเว็บนะฮะ เพราะว่าเติมในเกมมันมันได้ได้น้อยนะฮะไม่ได้แบบว่าโบนัสส่วนลดอะไรสักอย่างเลยนะฮะในช่วงนี้นะฮะแต่ว่าได้ของแร่นะสำหรับใครที่เติมเงินนะฮะไม่จำเป็นต้องว่าเติมในเกมก็นะฮะเติมกับเออตามเว็บก็ได้นะฮะหรือว่า เติมกับตัวแทนต่างๆนะฮะโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะใครที่อยากจะเติมนะย้ำอีกทีนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปนะ